ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของการตีคอร์ดนะครับพื้นฐานเลยนะครับของ คนเล่นกีตาร์คือต้องตีคอร์ดให้เป็นนะครับ <coughs> ก็สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ก็ การตีคอร์ดนะคือเราควรที่จะมีจังหวะกำกับควบคุมนะครับจังหวะนี้อาจจะมาจาก เราตบเท้านะครับใช้เท้าตบกับพื้น หรือเปิดเครื่องให้จังหวะนะครับแต่วันนี้ผมจะขอเปิดเครื่องให้จังหวะแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นคอร์ดง่ายๆนะครับคอร์ด G คอร์ด B minor คอร์ด C คอร์ด D นะครับ อย่างแรก หนึ่งจังหวะดีดหนึ่งครั้งนะครับ นะครับ ก็หนึ่งคอร์ดก็คือหนึ่งห้องนะครับมีสี่จังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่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 นะครับก็จะได้สี่ห้องนะครับสี่ห้องห้องละ สี่จังหวะนะครับ เมื่อกี้นี้หนึ่งจังหวะหนึ่งครั้งนะครับคราวนี้หนึ่งจังหวะดีดขึ้นลงนะครับเป็นคาเบ็ดหนึ่งชั้นนะครับ คาเบ็ดหนึ่งชั้นคือมีจังหวะตกกับจังหวะยกนะครับตกคืออะไรครับก็จังหวะที่ตกเนี้ยนะครับ ยกก็คือที่ยกขึ้นมานะครับ หนึ่งครั้งนะครับ สองครั้งนะครับ อ่านะครับเราได้สองอย่างแล้วครับคือหนึ่งครั้งกับสองครั้งนะครับ ต่อไปนะครับสี่ครั้งนะครับสี่ครั้งคาเบ็ดสองชั้นนะครับก็คือหนึ่งจังหวะเนี่ยเราดีดสี่ครั้งนะครับ ลองจากหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วก็ไปสี่ครั้งนะครับหนึ่งครั้งก่อนนะครับ สองครั้งนะครับ สี่ครั้งนะ นะครับ ต่อไปเราผสมกันนะครับหนึ่งครั้งสองครั้งสี่ครั้งผสมกันนะครับ แบบนี้ครับ ใช้ pattern หนึ่ง ครั้งสองครั้งสี่ครั้งเนี่ยดีดสลับกันไปสลับกันมาแล้วก็จะได้ pattern ในการตีคอร์ดนะครับคราวนี้จะสังเกตว่า เดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะ ผมจะดีดหนักเบาไม่เท่ากันนะครับคราวนี้เราต้องฝึกเองแล้วว่าถ้าเราดีดไปจนคล่องๆเนี่ยเราจะรู้ว่าเพลงแบบเนี้ย มันต้องหนักตรงไหนเบาตรงไหนนะครับก็ต้องศึกษา feeling ของเพลงเพลงนั้นดูอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็เอาแค่ basic ว่าดีดจังหวะยังไงก่อนนะครับโอเคครับลองฝึกกันดูครับ